โอเคฮะถุงน้ำรังไข่กับช็อกโกแลตซีสต์อันเดียวกันไหมครับคนละอันนะฮะ คนละ อัน เอ่อแต่ว่าอย่างนี้ถุงน้ำรังไข่มีได้ หลายโรค หลายภาวะถุงน้ำรังไข่เป็น เป็นร่มใหญ่ช็อกโกแลตซีสต์เป็นหนึ่งในนั้นนะครับนะเป็นหนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นเวลาคุณหมอบอกว่าเราเป็นถุงน้ำที่รังไข่เราต้องถามเพิ่มเติม ว่าหนูเป็นถุงน้ำรังไข่ชนิดไหนนะครับอืม เป็นถุงที่คุณหมอคิดว่าเป็น functional cyst คือเกิดจากฮอร์โมน เนาะหรือว่าคุณหมอคิดถึง เป็นโรคนะฮะจะพอบอกได้อยู่นะจะพอบอกได้ ซึ่งกลับมาการรักษาเขาแตกต่างกัน บางอันรอได้บางอันต้องผ่าตัด คุณหมอมีติ่งเนื้อ มีเลือดออกมาตอนมีประจำเดือนยาปรับฮอร์โมนแล้วหายถ้า มีลูกต้องผ่าตัด คือนี้ต้องดูว่าติ่งอยู่ตรงไหน ติ่งอยู่ในโพรงมดลูกหรือว่าติ่งอยู่ ที่ปากมดลูก ถ้าติ่งในโพรงมดลูกเราก็แนะนำให้ตัดออก เพราะว่าเพื่อจะเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ ไซส์ที่ผ่าก็ประมาณสักเซนหนึ่งนะครับนะเซนก็ผ่าตัดออกครับ ตกขาวสีน้ำตาลอันตรายไหม คือถ้าเราไม่เคยตรวจภายในเราบอกได้ ว่าตกขาวสีน้ำตาลอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ปกติเลย หรือว่าอาจจะแสดงถึงโรคบางอย่างนะเช่น ปากมดลูกอักเสบก็ได้ปากมดลูกปลิ้นก็ได้นะกลุ่มนี้ตกขาวสีน้ำตาลนะคือสีน้ำตาลต้องบอกเขาคือเลือดเก่าๆของเรานั่น ซึ่งบางทีอ่ะเลือดออกมานิดเดียวฮะ ไม่ได้ออกเยอะไม่ได้แบบมาเป็นเลือดสดครับ พอโดนอากาศเขาก็กลายเป็นสีน้ำตาล ก็ทำให้ ตกขาวเป็นสีน้ำตาลได้เพราะฉะนั้น ถ้าไม่เคยตรวจนะหมอแนะนำไปไปตรวจก่อน ตกขาวสีน้ำตาล เอ่อมีก้อนที่ขอบบิกินี่ขวาหลังหู อันนี้บอกไม่ได้เลย เมื่อกี้นี้เพิ่งพูดไปนะตั้งแต่ช่วงต้นๆนะว่าเมื่อเราทำก้อนในที่หน้าท้องนะครับ ต้อง เอ่อ ต้องไปดูว่า ก้อนนั้นอยู่ชั้นไหนเพราะว่ามีชั้นผิวหนังชั้นไขมัน นะครับชั้นกล้ามเนื้อ หรือว่าก้อนมาจากช่องท้อง มีได้จากหลายอันเพราะฉะนั้น ต้องไปลงรายละเอียดครับว่าจริงๆก้อนมาจากซึ่ง เราคลำแหละเราไม่รู้หรอกครับคุณหมอคลำคุณหมอก็ ถ้าเป็นก้อนที่ตื้นๆเนี่ยบอกได้ระดับหนึ่งนะเป็นอยู่ในชั้นผิวหนังเนี่ยเราโยกได้เราเราขยับเขาได้นะครับแต่ถ้าเป็นก้อนในช่องท้องบอกไม่ได้ว่าเป็นชนิดไหนครับคุณหมอเขาก็จะส่งตรวจเพิ่มเติมว่าทำอัลตราซาวด์ทำ ซี ที สแกนก็แล้วแต่กรณีกรณีไปนะครับซึ่งนั่นแหละฮะต้องมาด้วยการตรวจเนี่ยไม่สามารถใช้ประวัติอย่างเดียวบอกได้นะครับตัดเข้าโฆษณาฮะนะตัดเข้าโฆษณาท่านใดนะครับเพิ่งเจอกันครั้งแรกฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเนาะส่วนท่านใดนะฮะเจอกันบ่อยแล้วนะฮะฝากกดหัวใจให้ครบหนึ่งหมื่นดวงนะครับรบกวนด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับนะเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะครับแนะนำตัวนะผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะเป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะเป็นดูแลผู้หญิงดูแลเรื่องของปวดประจำเดือนประจำเดือนผิดปกติเรื่องของการวางแผนครอบครัวเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เรื่องของมีบุตรยากเรื่องของภาวะวัยทองเป็นต้นเป็นต้นนะที่จะเป็นงานนะครับตัดมดลูกแล้วต้องกินฮอร์โมนไหมต้องไปดูว่าเราตัดมดลูกไปแล้วคุณหมอเขาเอารังไข่ออกด้วยครับแล้วก็ไปดูข้อบ่งชี้ต่อว่าถ้าเอารังไข่ไปด้วยตอนที่เราผ่าตัดเราอายุเท่าไหร่เราอายุน้อยกว่าสี่สิบห้าก็กินนะครับถ้าเราอายุมากกว่าสี่สิบห้าก็มาดูที่อายุนะครับอย่างไรก็ดีก่อนเริ่มต้องดูข้อบ่งห้ามว่าเรามีข้อบ่งห้ามในการให้ฮอร์โมนหรือเปล่าเพราะบางคนตัดมดลูกไปด้วยภาวะมะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูกหรือมะเร็งอะไรก็ได้ที่เป็นฮอร์โมน sensitive ก็คือว่าถ้าได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนไปจะทำให้เป็นโรคมากขึ้นกลุ่มนี้เราก็ไม่แนะนำให้ฮอร์โมนนะครับอืมเพราะฉะนั้นตัดมดลูกแล้วต้องกินฮอร์โมนไหมต้องขึ้นอยู่กับกรณีกรณีไปต้องไปดูนะครับนะว่าเป็นกรณีเอ่ออืมโอเคทำเคราตินผมได้ไหมผมเกิดใหม่คันมันหยิกมากโอ้ไม่รู้ครับไม่รู้เลยครับอะไรคือทำเคราตินผมหมอยังไม่รู้จักเลยครับอืมแล้วคืออะไรอะคืออะไรสวัสดีทุกท่านที่มาครั้งแรกนะฮะสวัสดีนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกันนะทุกการติดตามคือกำลังใจจริงๆตอนนี้ สองแสน กว่า follower แล้วนะฮะขอดูอีกทีนะตอนนี้ ส่วนท่านใดแบบเจอกันครั้งแรกเลยนะฮะไปดูคลิปเดิมๆได้นะหมอมีคลิปเดิมๆที่เป็น สิบสี่ ล้านวิวก็มีอ่านะฮะคลิปล้านวิวก็เยอะนะครับก็ลองดูฮะถูกใจคลิปไหนก็สามารถเข้าไปดูได้เลยแล้วก็แชร์ได้ด้วยนะฮะแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ดูนะครับคนรู้จักล่าสุดที่ล้านวิวทำอะไรอ๋อ หนึ่งจุดหก ล้านนะเกี่ยวกับเรื่องของผ่าตัดคลอด สิบสี่ ล้านวิวก็ผ่าตัดคลอดเหมือนกันอืมไม่น่าเชื่อมีการใช้ยานะครับมีการผ่าตัดข้างนอกในโพรงมดลูกเป็นต้นก็โอ้พังผืดจากการผ่าตัดคลอดก็ตั้ง แปดหมื่น กว่าวิวนะโอ้เยอะโอเคคุณหมอคะยาฉีดสเปรย์พ่น เอช พี วี สามารถหายได้จริงไหมก็พูดตาม paper ฮะหายฮะไม่งั้นเขาไม่ผ่านอย.นะไม่งั้นไม่ผ่านอย.ฮะต้องมีข้อมูลครับส่วนว่าเราจะหายหรือเปล่าก็ต้องมาดูฮะเพราะว่าในการศึกษาวิจัยเมื่อเปรียบเทียบคนไม่ใช้กับคนใช้คนไม่ใช้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนใช้หาย เก้าสิบ ก็ไม่ใช่ร้อยนะแต่ว่าเอ๊ะทำไมคุณหมอหนูใช้สเปรย์พ่นปากมดลูกแล้วอาการยังไม่หายเราอาจจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะตัดมดลูกได้เดือนกว่าๆมีตกขาวสีขุ่นมีกลิ่นเล็กน้อยอันตรายไหมหมอไม่แน่ใจคุณหมอเขานัดตรวจครับปกติเขาจะนัดตรวจนะครับภาวะหนึ่งที่เราต้องสังเกตนะคือภาวะติดเชื้อบริเวณบริเวณตำแหน่งที่ตัดไปบริเวณคอนะฮะต้องดูถ้ามีการติดเชื้อก็ทำการรักษารักษาโดยใช้ยาปฏิชีวนะรักษาโดยการใช้จี้นะครับมีหมดนะครับโอเคคุณหมอตัดแว่นของอะไรขอพิกัดได้ไหมไม่กำลังคิดอยู่ว่าได้ไหมนะเข้าข่ายโฆษณาหรือเปล่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเขาเรียกว่าอะไรนะมีความผิดนะฮะคิดว่าบอกได้ฮะเพราะว่าเราไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรชื่อว่าร้าน โอ สามสิบสาม โอ สามสิบสาม นะฮะค้น Google น่าจะเจอนะครับอยู่แถวๆบางนาผลคัดกรองมะเร็งปากมดลูกพบ เอส เอช นะครับเสี่ยงเป็นมะเร็งยังไม่เยอะฮะเท่าที่หมอทราบนะคุณหมอเขาติดให้ติดตามอาการต่อใช่ไหม หมอคะ เอช พี วี ต้องตรวจทุกปีไหมถ้ามีอาการเลือดออกจากมีเพศสัมพันธ์ ถ้าผลปกติอ่ะก็ตรวจห้าปีฮะ สามถึงห้าปีแล้วกันนะ ห้าปีเป็นข้อมูลครับ สามปีข้อมูลมันแล้วก็ได้ กว่าจะเป็นพังผืดที่มดลูกระยะเวลานานไหมครับ คือคำว่าพังผืดที่มดลูกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าโรคภาษาอังกฤษคืออะไร นะฮะนะเอาจริงๆนะฮะอยากรู้ชื่อภาษาอังกฤษ ครับอืม เนาะ กลัวเข้าใจไม่ตรงกัน ครับกลัวเข้าใจไม่ตรงกันเพราะฉะนั้น เป็นพังผืดที่มดลูกเนี่ยจะต้อง ต้องถามคุณหมอนะว่าชื่อโรคภาษาอังกฤษคืออะไร มีคนบอกเสียงไม่ดีเสียงหายเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หายไหมฮะยังอยู่ไหมฮะ ฮัลโหล ยังอยู่ไหมครับ อายุสี่สิบสองมีลูกได้ไหมได้ครับได้ได้ได้ ได้เลยครับ เอ่ออายุสี่สิบแปดยังมีประจำเดือนอยู่แต่สองวันแรกของ ประจำเดือนเป็นลิ่มซะส่วนใหญ่ ถูกไหม หมอไม่อยากให้เกิดประจำเดือนเป็นลิ่มนะครับถ้าเป็นลิ่มเนี่ยถือว่ามาเยอะแล้วปกติเป็นนิดนึง นะ ซึ่งอันนี้ขออภัยกลับมาว่าแล้วถ้าผิดปกติผิดปกติจากอะไรนะครับก็เวลา approach เนาะเวลาดูโรคเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าดูตามภาวะปาล์มคอย P A L M C O I N C O E I นะ ก็คือมีติ่งเนื้อในโพรงมดลูกก็ได้มดลูกโต adenomyosis นะครับ เป็นเนื้องอกที่ตัวมดลูกก็ได้ leiomyoma นะครับ เป็นจากมะเร็งก็ได้พวกนี้เลือดมาเยอะได้หมดนะครับแต่อาจจะต้องไปลงรายละเอียดลงประวัติอีกที นะครับ เอ่อ หรือว่าเป็น ภาวะที่เกิดจาก ที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่เป็นจาก structure ไม่ได้เป็นจากจากกายวิภาคนะครับเป็นเรื่องของฮอร์โมนอ่าเป็นเรื่องของฮอร์โมน เช่นมีการแข็งตัวของเลือดผิดปกติ การทำงานของไข่ผิดปกติครับ การทำงานของ เยื่อบุโพรงมดลูกผิดปกติเป็นต้นกลุ่มนี้ก็ทำให้เลือดออกผิดปกติได้นะครับเพราะฉะนั้น ต้องไปดูว่า ว่าของเราเป็นอะไร มีคนบอกว่าถ้าสมมุติว่าเขียนว่า เลือดออกหลังจากหมดประจำเดือนไปแล้วเป็นไม่จ่ายแล้วต้องเขียนว่าอะไร ต้องต้องเขียนว่าอะไรต้องหาเหตุตรงจุดใช่ไหมครับ การที่ตรวจขึ้นจางๆตั้งครรภ์สิบ เอ็ม ไอ ยู เชื่อถือได้ไหมคะหากขึ้นสอง เอ็ม ไอ ยู นี่ค่าแทบจะ normal เลย บางสถาบันก็เอาสิบบางสถาบันเอาครับ เป็นเนื้องอกในโพรงมดลูก สองจุดห้า เซนหมอให้ตัดมดลูกเหลือรังไข่ไว้คือก็อาจจะต้องคุยกับคุณหมอครับว่าคุณหมอมีทางเลือกในการรักษา อะไรบ้างให้เราอืมนะฮะ คุณหมอมีทางเลือกรักษาอะไรบ้างให้เรา ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะที่ ในแต่ละที่เนี่ย ทางเลือกในการ นะ ทางเลือกในการรักษานี่คือเรื่องปกตินะนั่นเป็นเหตุผลว่าเออทำไมโรงพยาบาลชุมชนต้องส่งตัวมาโรงพยาบาลจังหวัด โรงพยาบาลจังหวัดต้องส่งไปโรงเรียนแพทย์ เพราะว่าทางเลือกในการรักษาไม่เท่ากัน เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นอาจต้องถามนะ ว่าคุณหมอส่งตัวหนูต่อได้หรือเปล่าถ้าอยากรักษาเป็นสุข ซึ่งก็ต้องบอกว่าบางทีส่งบางทีไม่ส่ง เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่ท้อง จะหายไหมโอ้ตามข้อมูลหมายถึงที่ผนังหน้าท้องไม่ได้หายเองนะก้อนไม่หายตามข้อมูลที่หมอมีนะ ต้องรักษานะส่วนใหญ่ก็จะทำการ ครับ ผ่าตัดมดลูกไปแล้วต้องไปตรวจภายในไหมตรวจฮะเพราะว่าเราตรวจอย่างด้วยเช่น ก้อนที่รัง มีอวัยวะหลายอย่างฮะ เวลาไปตรวจภายในหมอไม่ได้ตรวจแค่ปากมดลูกอย่างเดียวอืมครับ โอเค อายุสี่สิบไม่ควรมีลูกแบบธรรมชาติใช่ไหมคะเสี่ยงเป็นออทิสติกไหม ก็มีลูกตามธรรมชาติได้ แต่ส่วนใหญ่จะมียาก หมอส่วนใหญ่จะมียากส่วนใหญ่เราก็จะ ใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ ครับ เอ่อ ไม่ปล่อยละคือแบบว่าถ้าคนไข้มาหาหมอนะหมอก็จะไม่ปล่อยให้ท้อง ท้องยาก ต้องช่วยอย่างไร ครับ แต่ว่าจะเป็นออทิสติกไหมออทิสติกเนี่ยมีหลาย ปัจจัยนะครับที่จะ ส่งผล นะครับคงไม่ใช่เรื่องอายุอย่างเดียวไม่คงไม่ใช่เรื่องอายุอย่างเดียวอันนี้ตอบครับมีหลายปัจจัย ใส่ห่วงอนามัยดีไหมโอ้แล้วแต่คน คือการคุมกำเนิดเนี่ยไม่มีดีที่สุด มีแต่ว่าเหมาะกับใครนะครับ เขาก็จะมีการท่องหมอทำเองแล้วกันสรุปมานะ เมื่อไหร่มีเซ็กถี่ไหม ใช้ก่อนหน้าที่ว่าชอบสอบความจำทำฉุกเฉินเมินโรคติดต่อแล้วก็ขอราคา เมื่อไหร่มีนี่วิธีการเลือกการคุมกำเนิดนะเมื่อไหร่มีเมื่อเมื่อไหร่จะมีลูกนะ สมมติว่าจะมีลูกภายใน สองเดือนสมมตินะ การฉีดยาคุม ซึ่งอยู่ได้สามเดือนก็หนัก นะครับหรือว่าอยากมีลูกภายในปีนี้นะครับแต่เลือกการฝังยาคุมก็อาจจะไม่เหมาะเพราะว่าฝังยาคุมอยู่ในนั้น เมื่อไหร่มีอาเซ็กถี่ไหมคือความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์ สมมติว่าเรา มีเพศสัมพันธ์สักสามเดือนแบบแฟนที่ต่างประเทศ จะกินยาคุมกำเนิดทุกเดือนเพื่อรอแฟนกลับมาจากคุณก็ไม่เหมาะนะเราก็อาจจะใช้วิธีเช่น ใช้ยาอนามัยบวกกับยาคุมฉุกเฉินก็ได้ เมื่อไหร่มีเซ็กถี่ไหมใช้ก่อนหน้าก่อนหน้านี้เคยมีประสบการณ์การใช้การคุมกำเนิดยังไงบ้าง นะครับ เมื่อเดี๋ยวนะเมื่อไหร่มีไหมใช้ก่อนหน้าที่ว่าชอบแล้วชอบอะไรบ้าง ชอบประโยชน์อื่นๆของการคุมกำเนิดนั้นๆไหมเช่น บางคนชอบที่กินยาคุมแล้วสิวลด นะกินยาคุมแล้วภาวะ พี เอ็ม เอส ลดลงนะครับกินยาคุมแล้วช่วยลดอาการปวดประจำเดือนกินยาคุมแล้วช่วยทำให้เมนมาน้อยลงอ่ะอันนี้ก็คือเขาเรียกว่า non contraceptive คือประโยชน์อื่นๆนอกเหนือจากการคุมกำเนิดที่ว่าชอบ สอบความจำเป็นคนขี้ลืมบางคนเป็นคนขี้ลืมก็ไม่เหมาะ ที่จะต้องกินยาคุมทุกวันหรือแม้ลืม ทำฉุกเฉินคือมีเพศสัมพันธ์แบบฉุกเฉินบ่อย คือถ้าแบบ เราฉุกเฉินบ่อยมากเลยการคุมกำเนิดเราก็แนะนำให้ไปใช้การคุมกำเนิดประสิทธิภาพดี เช่นการฝังยาคุมการใส่ห่วงเป็นต้น ทำฉุกเฉินเมินโรคติดต่อ เราเนี่ยมี concern เรื่องกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มากน้อย คือถ้าเรามี partner คนเดียวแบบแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยแฟนคนก็ เรื่องของโรคติดต่อก็เราก็ไม่กลัวใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นวัยรุ่นมี active เรื่องนี้มากเลยนะครับเรื่องเพศมากเลย การคุมกำเนิดชนิดเดียวที่ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็คือกินยา นะครับก็ต้องใช้ สุดท้ายคือขอราคาว่าการคุมกำเนิดมันกี่บาท นะ ก็ นี่แหละครับย้ำอีกทีนะฮะนี่คือวิธีการเลือกการคุมกำเนิดนะ เมื่อไหร่มีเซ็กถี่ไหมใช้ก่อนหน้าที่ว่าชอบสอบความจำความฉุกเฉินเมินโรคติดต่อแล้วก็ขอราคา แก้หมันโอกาสตั้งครรภ์ใหม่อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้บอกยากเพราะว่า ถ้ามีบอกได้คือปัจจัยฮะว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ แก้หมันแล้วจะไม่ค่อยสำเร็จนะครับหนึ่ง ระยะเวลาหลังจากการทำหมันแล้วมาแก้หมัน เช่น ทำหมันมาสิบปีแล้วมาแก้หมันเนี่ยก็จะน้อยกว่าเพิ่งทำหมันไปปีสองปี เทคนิคในการทำหมันครั้งที่หนึ่งเขาทำอย่าง ใช้ตัดกว้างๆแล้วจี้ นะครับอันนี้ก็จะทำลายเยอะ หรือว่าแค่คลิกไว้บางตำแหน่ง นะโอเคอันนี้ก็จะ แก้หมันง่ายนะครับ อายุเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่า เวลาไปทำเด็กหลอดแก้วก็เหมือนกันสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออายุนะ ถ้าอายุเยอะก็โอกาสการสำเร็จก็ต่ำโรคอื่นๆนะมีเนื้องอกเนื้องอกที่มดลูกอีกหรือเปล่านะครับ ต่อไปก็คือท่อนำไข่ที่จะแก้เนี่ยนะครับ สั้นยาวขนาด ถ้าเข้าไปแล้วแบบสั้นมากไม่เหลือที่ให้ต่อ ก็ประสบความสำเร็จก็น้อย วิธีในการแก้หมันนะพอแก้ด้วยตาเปล่าแก้ด้วยเครื่องความสำเร็จก็แตกต่างกันนะครับ ความสามารถของคนที่ จะแก้หมันนะครับมีทักษะมี skill มากน้อยขนาด อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยฮะปัจจัย หลักๆเนาะว่าจะแก้หมันสำเร็จไม่สำเร็จ ประมาณนี้ครับ โอเค ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้ โอเคอ่ะต้องไปแล้วนะฮะต้องไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะคิดว่าวันนี้มีประโยชน์นะรบกวนรบกวน รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่วนท่านใดที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะไปดูคลิปเดิมๆได้นะมี คลิป หลากหลายทีเดียวนะฮะแล้วก็มีคลิปเรื่องการแก้หมันอยู่ในนั้นด้วยนะครับลองไปดู ข้อมูลเพิ่ม โอเคแล้วไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้ทางการแพทย์ไปข้อความรู้นี่ชีวิตคุณสวัสดีครับบ๊ายบาย ส่วนท่านใดนะที่มีคำถามยังไม่ได้คำตอบนะพิมพ์มาใน